ถึงมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะพี่เบาเกลี้ยงที่พี่เบาเกลี้ยงเพิ่งไปเที่ยวกันมานะคะ <laughs> นั่นก็คือฟูลมูนปาร์ตี้ที่หาดริ้นต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเดียวในโลกที่ไหนก็ลอกเลียนแบบไม่ได้อาจจะมีปาร์ตี้พันนีแต่ว่าด้วยบรรยากาศใดๆมันลอกเลียนแบบไม่ได้ใช่ไหมพี่เบาเกลี้ยงนะคะ
ครับ อืม ครับ หนึ่งเดียวในอาเซียนด้วยนะครับ
เป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะจะมีรายละเอียดพันธุ์พืชติดตามในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
กิจกรรมปาร์ตี้ริมชายหาดในคืนพระจันทร์เต็มดวง เป็นค่ำคืนสุดแสนจะพิเศษที่นักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก มุ่งหวังอยากจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต กิจกรรมปาร์ตี้เกิดขึ้นบนหาดริ้นอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชายหาดที่ทอดยาวประมาณ 2 กิโลเมตร มีทิวเขาขนาบทั้งสองด้าน พื้นน้ำตั้งฉากตรงกับมุมพระจันทร์โผล่พ้นน้ำ โดยในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือจันทร์เพ็ญตรงกับขึ้น 15 ค่ำจะเห็นพระจันทร์ชัดเจน แสงจันทร์กระทบผืนน้ำบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกบนพื้นทรายละเอียด
เมื่อก่อนหน้านี้ประมาณ 30 กว่าปีก่อนนะครับ ซึ่ง มีบ้านเรือนอยู่ประมาณสัก 4-5 หลังเองไม่ได้เยอะ แต่มันมีนักท่องเที่ยว เป็นชาวฝรั่งเหมือนกันที่ก็มาแบบ backpack ก็มาอาศัยอยู่ตามบ้าน ของประชาชนในหาดริ้นนะครับ แล้วก็อยู่แบบเป็นเดือนๆนะครับ พอถึงเวลา เขาก็มาร่วมกิจกรรม เช่นว่าเหมือนกับว่าการกินห่อนะครับเพราะว่าการกินห่อเป็นก่อเกิดคุณมูลเหมือนการกินห่อ เพราะว่าประชาชน ชาวบ้านที่เขาทำหากินอยู่ที่เกาะที่หาดริ้นเนี่ยนะครับ เวลา เขาทำงาน เดือนหนึ่งเขาอาจจะพักผ่อน แล้วก็นั่งล้อมวงเพื่อนัด พักพวกมานั่งกินห่อกันทีนี้ฝรั่งเขาก็มาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยเขาก็มาแจม ในวงนั้นด้วย
เวลาผ่านไปกว่า 30 ปี ฟูลมูนปาร์ตี้โด่งดังไปทั่วโลก หลายประเทศพยายามจะลอกเลียนแบบ แต่ไม่มีประเทศไหนประสบความสำเร็จ จึงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียน เป็นกิจกรรมเดียวในโลก เพราะความหลากหลายของกิจกรรมสร้างความประทับใจมีมากมาย เช่นตั้งแต่เริ่มต้นเข้าพื้นที่ปาร์ตี้ มีการวาดลวดลายบนเรือนร่าง ด้วยสีเรืองแสงที่เรียกว่า body paint สามารถเลือกลวดลายได้ตามใจชอบ ด้วยสีสะท้อนแสงนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี การดูแลความปลอดภัย การตรวจสอบจำนวนนักท่องเที่ยว เข้าออกในพื้นที่ก็เป็นอีกหนึ่งที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยม กิจกรรมเล่นไฟควงกระบองไฟบนชายหาด กิจกรรมที่เป็นสีสันให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองเล่นไฟ เสียงเพลง เพลงที่โด่งดังจากทุกมุมโลก เปิดด้วยเครื่องเสียงที่เร้าใจ บรรยากาศอิสระของนักท่องเที่ยว สามารถสัมผัสได้ทุกร้านริมชายหาด นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกดื่มตามใจชอบ นี่คืออิสระของงานปาร์ตี้ที่เกิดขึ้นบนหาดริ้นมาเป็นเวลายาวนาน
เปิดประเทศก็เราเริ่มจัดกิจกรรมฟูลมูลเมื่อ เดือนมิถุนายนเป็นครั้งแรกนะครับ อย่างเป็นทางการ สถานการณ์ก็ ค่อยๆกลับมาเหมือนค่อยๆจะกลับมานะ แต่ว่ามีแนวโน้มว่า อาจจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเพิ่งจัดครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนาเนี่ย ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7-8,000 คนประมาณนั้นนะประมาณ7ถึงประมาณ 6,000 คน พอเดือนถัดมาก็ประมาณ 8,000 กว่าคน พอ 8,000 กว่าคน ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ดูสถานการณ์แล้วก็ ค่อนข้างจะตอบรับ มากขึ้น ดีขึ้นนะครับ ในสถานการณ์ที่ตอนนี้ขณะนี้อยู่นะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าสถานการณ์หลังจากนี้เรายังไม่ทราบ แต่ตอนนี้ก็โอเคอยู่นักท่องเที่ยว ก็ให้ความสนใจมาเที่ยวที่นี่เยอะพอสมควรครับ
เกาะพะงันในวันนี้ไม่มีแค่กิจกรรมฟูลมูนปาร์ตี้ แต่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย โดยเฉพาะความเงียบสงบ ความเป็นธรรมชาติ ด้วยสภาพเกาะที่เป็นเกาะสีเขียว มีพื้นป่ากว้างใหญ่ เรียกได้ว่าเกาะพะงันนอกจากของดีฟูลมูนปาร์ตี้ยังสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีอีกด้วย ธีรพัฒน์เทียมแท้ถ่ายภาพ สุรชัยส้มเกลี้ยง ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี